ก็มีเรื่องของคุณเปิ้ลไอริน นะเอ่อคุณเปิ้ลไอรินสีแก้วนะฮะความจริงแล้วเนี่ย
อ่า
เอ่อคุณเปิ้ลเนี่ยมีชื่อต้องไปร่วมงานพรายมัน เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่สยามก็ปรากฏว่า เอ่อพอถึงเวลาเนี่ย ปรากฏชื่อของคุณเปิ้ลถูกถอดออกไป เธอก็เข้าใจได้เลยว่าก็คงเป็นเพราะว่า เอ่องานนี้เนี่ยมีว่าที่นายกไปด้วยมาจากพรรคก้าวไกล
อืม
นะแล้วเธอเองเป็นคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลและไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
นี่นะฮะเธอคิดเลยว่ามันต้องเป็นเรื่องนี้แน่
อ่า
นะฮะ แล้วก็เอาเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณเปิ้ลสักนิดหนึ่งแต่ว่าเป็นการให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ย ตอนที่ ก่อนที่จะถูกยกเลิกงานนะ
อืม
ไอ้เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ต้องขอบคุณนะคะที่มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นว่ามีการอยากจะแก้ไข มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยปรากฏว่าคนทั้งประเทศ ออกมาแสดงถึงความจงรักภักดีมากขึ้นออกมาแสดงถึงความมั่นคงเหนียวแน่นในประเทศกันมากขึ้นซึ่งจริงๆจำนวนของผู้คนที่ยังสนับสนุนมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีปริมาณเยอะมากกว่าเยอะเลยค่ะเพียงแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการเห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆเท่านั้นเอง
ส่วนตัวพี่เปิ้ลเองมองว่า
ค่ะ
นโยบายของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ข้อนี้เนี่ย
ค่ะ
จะสามารถนำไปสู่การแก้ไขสำเร็จไหมครับ
อย่าเรียกว่าแก้ไขเลยค่ะเรียกว่าเป็น เรื่องขำขันที่เกิดขึ้นในภพชาตินี้ที่เราได้เห็นอะไรกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเขาอาจจะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะบันดาลมาให้เกิดเรื่องนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะคล้ายๆความรู้สึกของเปิ้ลตอนนี้นะคะเหมือนกับ พระแม่ธรณีอ่ะท่านมาบีบมวยผมอะค่ะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้อะค่ะแล้วท่านก็บอกว่าดูสิ ความดีของพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเยอะมากมายเพียงใดเอาจริงๆนะคะตอนแรกๆเนี่ยเปิ้ลก็มีความเชียร์นะเพราะเปิ้ลก็คิดว่าอยากจะให้คลื่นลูกใหม่เนี่ยเข้ามามีบทบาทในการทำงานบ้างโดยที่เราเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบ วิทยาการใหม่ๆชอบพลังงานใหม่ๆแต่พอมาเห็นในเรื่องของการด้อยค่าทหารปุ๊บเนี่ยเปิ้ลก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็อยากจะให้ ไม่อยากซ้ำเติมใครนะคะก็อยากจะให้จำเป็นบทเรียนมากกว่าว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณจะรื้อหลังคาเพื่อซ่อมบ้านยังไงก็ได้แต่ก็ไม่ควรจะแตะเสาเอกค่ะ
อันนี้เคยเคยให้ฟังแล้ว
อืมอืมอืม
ตอนนั้นนะฮะจำได้เลย
อืม ครับ
นะครับที่เธอให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับปมเรื่องหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมฮะ
นี่นะฮะแล้วก็หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็ทางเปิ้ลเนี่ยบอกนะครับว่า กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้สั่งยกเลิกนะฮะให้เธอไม่ต้องไปร่วมเดินขบวนพาเหรดแล้วก็ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตทั้งทั้งที่มีการดีลกันไว้เป็นเดือน แต่สุดท้ายแจ้งยกเลิกก่อนวันจัดงานจริงเพียงแค่สองวันเท่านั้น นี่นะฮะ แล้วก็พอตรวจสอบไปก็พบว่าอ๋องานนี้มีหลายคนนะฮะจากทางพรรคก้าวไกลพิธาช่อแล้วก็คนอื่นๆนี่นะฮะก็เปิ้ลก็เลยยังทวงถามไปยังคนจัดงานนะครับว่าไหนล่ะ
อืม
ไหนบอกในเรื่องของความเท่าเทียมแล้วปีนี้กิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Beyond Gender นะฮะก็คือไม่ใช่เพียงแค่ สนับสนุนเรื่องของความหลากหลายทางเพศ แต่ว่ายังมีวาระที่จะขับเคลื่อนสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันครอบคลุมความหลากหลายในสี่มิติที่สำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นการรับรองเพศสภาพสมรสเท่าเทียม สิทธิของ sex worker แล้วก็สวัสดิการทั่วหน้าสำหรับ LGBT คิว นะฮะ
อืม นี่คุณเปิ้ลเนี่ยถูกยกเลิกงานจากเจ้าภาพที่จัดงานซึ่งก็คือกรุงเทพมหานครร่วมกับบริษัทนฤมิตไพรจำกัด
อืม
เป็นแม่งานจัดงานนี้นะครับ
ครับ
ผู้สื่อข่าว TOP NEWS ก็ยังโทรศัพท์ไปสอบถามจากคณะผู้จัดงานของบริษัทนฤมิตไพรนะครับ ซึ่งทางเขาเนี่ยยอมรับว่าคือเขาบอกนะไม่ได้ยกเลิก
อืม
ไม่ได้ยกเลิกเปิ้ลเพียงแต่ขอปรับเปลี่ยนเวลาจากเดิมคือต้องให้เปิ้ลอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่เนื่องจากมีปัญหาเพื่อจัดสรรเวลาที่ไม่ลงตัวเพราะมีจำนวนคนมากจึงขอให้เปิ้ลย้ายเข้าไปอีกที่หนึ่งแต่เปิ้ลไม่สะดวกจึงเกิดกระแสข่าวนี้เกิดขึ้นดูดิฮะดูคนเรา
อ่ะแล้วทำไมถึงย้ายเขา
ก็นั่นน่ะสิฮะ
ทำไมถึงย้ายเขา
จะเลิกก็บอกเขาเลิกตรงๆเหอะไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องสตรอเบอรี่ใช่ไหมฮะโอ้โห
เออ
ไม่ได้เลิกเพียงแต่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนเวลา และยังโยนกลับมาว่าเป็นคุณเปิ้ลนะที่ไม่สะดวก ปะโถก็เขาบอกว่าเขาถูกยกเลิกนี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ และงานนี้นะฮะ งานเนี้ยเขาก็ดูออก ว่าที่คุณไม่เอาเปิ้ลไปร่วมงานตามที่มีการนัดหมายเอาไว้นะครับก็เพราะว่างานนี้นะฮะคนที่ไปเป็นส่วนใหญ่คือสีส้มใช่ไหมล่ะ สีส้มใช่ไหมล่ะเหมือนเจ้าของงานคือคนนี้ใช่ไหมคนด้านซ้ายอ่ะเป็นเจ้าของงานใช่ไหม
อืม เออ
แล้วเปิ้ลเนี่ยเพียงแต่ไปให้สัมภาษณ์ในเรื่องของปมหนึ่งหนึ่งสองที่ไม่เห็นด้วย ว่าพรรคนี้จะเดินหน้าไปแตะเรื่องนี้ นะไม่เห็นด้วยแล้วก็รวมทั้งไปจะไปลื้อเรื่องของทหารด้วย
เออ
นะพอเธอไม่เห็นด้วยเท่านั้นแหละเธอแสดงความเห็นเป็นปฏิปักษ์ต่อฝ่ายสีส้ม นะ ทางคณะผู้จัดก็เลยไม่เอาเธอใช่ไหมล่ะ
อืม
เอาพูดกันตรงๆ ใช่ไหมฮะพูดกันตรงๆนี่ แม้กระทั่งลีน่าจังนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
คุณลีน่าจังนะยังโพสต์คลิปสั้นๆลงใน TikTok แสดงความผิดหวังกับงาน Pride ของปีนี้นะครับแสดงความคิดเห็นลงไปในคลิปว่าการจัดงาน Pride ของปีที่แล้วเนี่ยเป็นการจัดเดินขบวนเพื่อแสดงออกของกลุ่ม LGBT คิว อย่างแท้จริงแต่ปีนี้เนี่ยมันไม่ใช่ ปีนี้ไม่ใช่เลยนะฮะ
ไปถึงสี่แยกราชประสงค์กลายเป็นเวทีของก้าวไกลและเพื่อไทย และของคนเสื้อแดงและติ่งส้มที่มาแสดง
เห็นไหมฮะขณะคุณลีน่าจังยังดูออกเลย
อืม
เห็นไหมว่างาน Pride ปีนี้มันบิดเบี้ยว มันบิดเบี้ยวไปจากงานที่จัดเพื่อ LGBT คิว นะฮะมันกลายเป็นโอ้ยมีการไปวางดอกไม้ตรงบริเวณที่เกิดเหตุที่วัดปทุมมีการแสดงออกนะฮะคือเหมือนกับว่างานเนี่ยถูกจัดโดยพรรคก้าวไกล ต่อมาก็เป็นเพื่อไทยเห็นไหมหมอชลน่านยังไปอ่ะ
อืม
เออ หมอชลน่านยังไป
มันเป็นงาน
ทูตสหรัฐยังไปเลย
เป็นงานการเมืองไปแล้ว
เป็นงานการเมืองไปนะฮะมันกลายเป็นว่ามีพรรคเนี้ยใช่ไหมที่ยึดเอา LGBT คิว ไปเออคุณลีน่าบอกมันไม่ใช่นะมันเบี่ยงเบนไปมันเป็นการแสดงออกกิจกรรมของพรรคการเมืองไปเลย
อืม
ซึ่งก็น่าเสียดายแต่ก็ไม่รู้ว่าจะคิดกันหรือเปล่านะฮะนี่ครับแล้วงานนี้นะครับอย่างที่นักศึกษาศิลปากรนะครับผู้ใช้ Facebook คุณยุพาพันธ์
ครับ
นะครับนักวิชานักศึกษาภาควิชาออกแบบได้โพสต์แชร์ภาพแล้วก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่ทำให้เสียความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่บริเวณหอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพเมื่อ สี่ มิถุนายนผลงานศิลปะของของเขาและเพื่อนๆเกิดความเสียหายระหว่างที่มีการจัดงานนะครับ พลาย เนื่องจากมีคนนำสิ่งของมาวางบนแท่นจัดแสดงวางแก้วน้ำบางรายก็สัมผัสชิ้นงานทั้งทั้งที่มีการเขียนเตือนแล้วแต่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมกลับไม่รับฟังนะครับ ก็ขอพื้นที่ระบายของพวกเราเด็กภาควิชาออกแบบเครื่องประดับหน่อยคุณจะเดินขบวนเรียกร้องอะไรไม่มีใครว่าแต่มาทำงาน นักศึกษาเสียหายมันไม่ได้ค่ะนะทั้งทิ้งขยะไม่เป็นที่วางแก้วน้ำวางของไว้บนแท่นโชว์ผลงานทำงานเพื่อนของเราตกเสียหายไม่ทราบว่าใครทำเพราะคนเยอะมากเพื่อนที่เฝ้างานก็เข้าไปเตือนแล้วว่าอย่าวางของบนแท่นไม่มีใครฟังเลยค่ะทั้งที่ป้ายเตือนก็ติดไว้ว่าห้ามจับผลงานคือเพื่อนที่งานเสียหายเสียความรู้สึกทำอะไรไม่ได้เลยงานมันเสียไปแล้ว
อืม
เห็นไหมท่านผู้ชมฮะบริเวณจัดงานแห่กันเข้าไป เข้าไปฉี่ไงเข้าไปใช้ห้องน้ำ
อืม
ใช่ไหมเข้าไปพักเข้าไปอะไรกันนะฮะเสร็จแล้วนี่ฮะ ผลงานศิลปะของนักศึกษาก็ตกแตกเสียหายนี่ครับ นี่ โอ้โห
นี่นะในขณะเดียวกันนี่นะทาง ผู้จัดงาน
อืม
ทางคณะผู้จัดกิจกรรม Bangkok Pride นะฮะออกมา โพสต์ชี้แจงผ่านทาง Facebook นะครับเขาก็จั่วหัวขึ้นมาว่าเรียนนักศึกษาคณะมัณฑศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรที่ได้รับผลกระทบจากงานบางกอกไพรด์ สองพันยี่สิบสาม จากกรณีที่มีผู้เข้าร่วมงานซึ่งมีจุดเริ่มต้นขบวนจัดงานที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเอ้ยแห่งกรุงเทพมหานครวันที่สี่มิถุนายนได้เข้าไปยังพื้นที่ลานห้องโถงชั้นหนึ่ง เป็นจำนวนมากซึ่งในขณะนั้นได้มีกิจกรรมนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะนิพนธ์ครั้งที่ห้าสิบสามของนักศึกษาชั้นปีที่สี่จัดแสดงอยู่ในขณะนั้น ในขณะเดียวกันก็มีการเตรียมขบวนพาเหรดบางกอกไพรด์นะฮะโดยเข้าไปใช้พื้นที่เป็นจุดรอคอยในบริเวณพื้นที่จัดแสดงผลงาน ส่งผลทำให้ผลงานของนักศึกษาที่จัดแสดงหลายชิ้นเกิดความเสียหายจนทำให้ไม่สามารถจัดแสดงต่อได้ ทางคณะผู้จัดงานโดยการดำเนินงานของบริษัทนฤมิตพราย ขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาที่จัดแสดงผลงาน และขอแสดงความรับผิดชอบต่อทีมนักศึกษาที่จัดแสดงผลงานโดยได้ทำการสื่อสารและขอเข้าพบเพื่อหาทางแก้ไขเยียวยา ร่วมกันรวมทั้งมีการนำข้อเสนอแนะจากทีมนักศึกษาไปประสานกับทีมผู้จัดเพื่อหาทางออกในระยะยาวแล้วเขาก็ลงท้ายด้วยการขอโทษขอแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วก็ทาง หอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครก็ออกแถลงการขอแสดงความเสียใจแล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ งานศิลปะนิพนธ์นักศึกษาคณะมัณฑศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรได้รับความเสียหายเนื่องจากเมื่อวันที่สี่มิถุนายนพื้นที่โดยรอบมีการจัดงานเดินขบวนบางกอกไพรด์โดยมีประชาชนจำนวนหนึ่งเข้าไปในหอศิลป์บางรายสัมผัสชิ้นงานของนักศึกษาแม้เตือนแล้วแต่ไม่รับฟังทางหอศิลป์กรุงเทพได้ตรวจสอบพบว่าในวันนั้นมีผู้เข้าร่วมงานและผู้ร่วมขบวนพาเหรดในกิจกรรมจำนวนมากระหว่างรอเคลื่อนขบวนมีผู้เข้าไปใช้บริการภายในอาคารมากกว่า สองหมื่น คนนี่นะฮะ
อืม
ภายหลังได้รับแจ้งจากนักศึกษาเจ้าของผลงานมีผลงานเสียหายสองชิ้นงาน เมื่อได้รับแจ้งแล้วเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทันทีแต่ด้วยความหนาแน่นของผู้ใช้บริการณตอนนั้นจึงไม่สามารถระบุสาเหตุและบุคคลที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผลงานได้
เออ
นี่นะฮะ ก็คนเยอะมาก
อืม
ก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นคนที่ทำให้ผลงานเสียหายไปอย่างน้อยสองชิ้นอย่างที่นักศึกษาบอกมานะครับ
ใช่